มามามาถึงเวลาแล้ว เราจะเดินทางไกลแล้วนะ เมื่อเราอยู่ฟาร์มอยู่กับที่อ่ะ ฟาร์มมาอยู่สักพักละ ฟาร์มมาจน รัศมีบ้านเราอยู่อ่ะ มัน ทรัพยากรหมด เราจะย้ายที่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามัน จะไปยังไง พอดีว่ามีคนขอมาให้บอกทำคลิปนี้เกี่ยวกัน ย้ายเมืองให้หน่อย ว่าจะไปเดินทางไกลอ่ะ ไปจากจุดเนี่ย ไปขยับขยับไปเนี่ย ไปได้ยังไง มามาดูกัน เอาเป็นว่าเอาไปสมมุตินะ ให้มันดูง่ายอะ สมมุติ อันนี้เป็น เป็นบ้านเรา แต่นี่เป็นตัวป้อมนะ เอาสมมุติว่านี่เป็นตัวบ้านเรา ตัวเป็นตัวบ้านเราอะ เราจะไปอะ จะไปที่อื่นเงี้ย เราจะเริ่มที่อย่างนี้ ดูแผนที่นี้นะ เราจะไปสุดขอบนี้เลย สุดขอบของรัศมีนี่นะ เนี่ย สุดขอบของรัศมีแถวเนี้ย แต่เราสร้างไม่ได้นี่เป็นศัตรู นี่ ตัวที่ของจริงนี่อยู่ที่นี่ที่ว่าสร้างได้ นี่นะ เนี่ย มันจะไปสุดขอบอะ ป้อมเราอยู่ตรงกลางนี่นะ เราจะมาสร้างสุดขอบเลย สุดขอบของรัศมีอะ ตอนเรากดสร้างอะมันจะรู้แหละ เนี่ย เส้นเหลืองนี่คือเส้นขอบ เราควรจะมาสร้างนี่ติดชิดที่สุดอะ เนี่ย ถ้าแกออกมาช่องเดียวมันจะไปไม่ได้แล้ว มันจะกลายไปว่าเดินทับไกลทันทีเนี่ย เดินทับไกลทันทีเลยนะ จะออกไม่ได้ อันนี้นะวิธีที่หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ อย่าเพิ่งจบ เดี๋ยวเอา เมื่อเราสร้างเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย สมมตินี่เป็นตัวบ้าน เราสร้างมุมเนี่ย มันก็จะได้ซ้อนเนี่ย แล้วอันที่สาม มันก็จะซ้อน ซ้อนเหมือนอันนี้แหละ ซ้อน ซ้อน ซ้อนไปเรื่อยๆนะ แล้วเราจะประหยัดป้อมเหมือนอันเนี้ย เห็นไหมมันอยู่ไกลอ่ะ จริงๆนี่มันมีอันหนึ่งอยู่นี่ แล้วมันก็ค่อยมาสร้างที่นี่ได้ เราจะถอนอันนี้ออก เพื่อประหยัดช่องกระเบื้องของเรานะ ป้อมหนึ่งป้อมก็กินกระเบื้องหนึ่งช่อง มันจะประหยัดกระเบื้อง แบบนี้ แล้วเวลาเราสปีดเข้าป้อม มันก็จะไว นี่ ไปที่ป้อมนี้ เคลื่อนที่ เนี่ย เราเอาไม้เท้ามาสปีดสองร้อยนะ ความเร็วสปีดอ่ะ มันจะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราไป อาณาจักรที่เรายึดอ่ะ เห็นไหมสีน้ำเงินนี้อาณาจักรที่ว่าเรายึดได้แล้วนะ อาณาจักรนี้ความเร็วจะต่างกันนะ ต่างกันเยอะ เรามาดู นี่ความเร็วนี้จะเป็นแค่ร้อยเดียว เฉพาะอาณาจักรที่ว่าเรายึดมา มันจะวิ่ง สปีดสองร้อย โอเควิธีนี้จบแล้วนะ แบบนี้เนี่ยเราเดินมันจะขยับไปทีละช่องทีละช่องอ๋อ เอาเพิ่มเติมอีกหน่อย นี่ สมมุติเป็นเนี่ยเราอยู่ในในเราเก็บแร่เก็บหินอะไรก็ช่างอยู่ในรัศมีของวงนี้นะ เมื่อเราจะขยับออกจากเนี่ยออกจากวงรัศมีเนี่ยนิดเดียวอ่ะ เราจะใช้งานได้เราต้องเข้าไปในป้อมนี้ แล้วเราค่อยออกมาแถวนี้เงี้ย เข้าใจเนาะ แล้วเวลาเรากดกลับบ้านอ่ะสมมติเราทำงานอยู่แถวเนี้ยแหละ รัศมีของป้อมนี้นะ เรากดกลับบ้านปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้ามาป้อมนี้นะ แต่ถ้าอีก เนี่ยสมมุติกดกลับบ้านแบบนี้ กดกลับบ้านแบบนี้นะกดรูปม้านี่นะ ที่ด้านขวานี่นะกดม้านี่นะ เนี่ยกดกลับบ้านเนี่ยมันจะวิ่ง มันไม่จะวิ่งไม่ใช่ในบ้านบ้านหลักของเราละ มันจะวิ่งเข้ามาในบ้านนี้ก่อน แล้วเรากดรูปม้าเมื่อกี้อีกทีมันก็ค่อยจะมาบ้านบ้านใหญ่ของเราแท้ๆแต่วิธีหนึ่งนี่ทำให้มัน ไม่ต้องเดินเข้าไปในป้อมก่อนแล้วค่อยกลับมากดที่นี่ กดเรียกกลับที่นี่เนี่ยเราจะเอาตัวไหนกลับมาก็มันก็จะกลับมาดีมันจะไม่วิ่งเข้าป้อม โอเคน่าจะจบแล้ววิธีเนี้ยละเอียดแล้วมั้ง อ่าเราวิธีที่สอง วิธีที่สองเขาเรียกเดินทัพไกล เดินทัพไกลนี่มันใช้ได้เฉพาะพื้นที่ที่ เนี่ยพื้นที่สีน้ำเงินที่เรายึดมาได้อย่างเดียว พื้นที่ที่เราไม่ยึดอ่ะมันไม่ได้เป็น เป็นดินแดนของเราอ่ะมันจะใช้ไม่ได้ ไปลองพื้นที่นี้กัน นี่นะ นี่เป็นพันธมิตรทั้งหมด กดที่นี่กดเดินทัพ เออเวลาเรามาเราควรจะมาที่ช่องว่างเลย แล้วก็ทำช่องนี้ให้ว่างด้วย ว่างด้วย สักช่องหนึ่ง แล้วเรากดเดินทัพ อ้าวเลือกทัพ แล้วก็ติ๊กที่นี่นะเดินทัพไกล เดินทัพไกลเนี่ยมันจะกิน คะแนนทักษะอันนี้นะ คะแนนทักษะของแหวนเนี่ย ใช้สิบแต้ม เพื่อเดินมาแค่จุดเนี่ย ซึ่งวิธีนี้ไม่ค่อยนิยมนะเคยใช้แค่ครั้งเดียว เวลาเร่งด่วนจริงๆ เนี่ยกิน สิบคะแนน ไม่ใช่แค่ไกลจริงๆนะแค่รัศมีนอกเนี่ย นี่บ้านเราจริงๆนะเราแค่มารัศมีแค่นี้นะ ใกล้ๆนี้ก็ช่าง จะเป็นคำสั่งเดินทัพไกลเหมือนกัน แค่รัศมีเนี่ยดูที่นี่เป็นหลัก เนี่ยนี่ก็จะเป็นทัพไกลเหมือนกัน นี่อ่ะวิธีที่สอง เออเวลาเรามาถึงปุ๊บอะ ถึงปุ๊บอะเรา ดินแดนเนี่ย เรามาถึงปุ๊บจะยึดได้ทันทีใช่ไหมแล้วเราก็สร้างป้อมตรงนี้เลย ถ้าไม่งั้นอ่ะเรามาถึงนี่ปุ๊บอ่ะ เราจะเดินไปไหนก็ไม่ได้นะเพราะมันไม่มี วง รัศมีของเราอ่ะเดินไปไหนไม่ได้เลยจริงๆมันจะบอกเดินทัพไกลอ่ะ เรามาถึงนี่เราแค่จะมานี่ก็จะต้องใช้คำสั่งเดินทัพเดินทัพไกลอีกที แบบนี้นะ เข้าใจเนาะ เมื่อเราสร้างเสร็จเป็นรัศมีนี้แล้วก็เราก็ทำงานในนี้ โอเค ส่วนอันที่สามนี้เขาเรียกเดินเป็นป้อมกิลนะ ป้อมกิลนี่ดูที่นี่ นี่นะ ป้อมป้อมปราการของคณะกิล มันจะมีสองป้อม นี่ ซูมออก นี่ป้อมเกลียวอันนี้อยู่บนอันหนึ่งแล้วอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง อยู่เนี้ยแถวๆนี้แหละ มีสองป้อมนะ เราสามารถไปได้ทั้งสองป้อมเลย ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เราไม่ต้องสร้างเพราะมันมี เห็นไหมมีรัศมีวงกลม เราสามารถกดกันทับมันได้เลย แต่เงื่อนไขมันคือ มันจะมาได้แค่ทับเดียวอะ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เอาทับออกจากตรงเนี้ย มันจะทับเดียวที่ทำงานได้อยู่ในในรัศมีเนี่ย แต่มีแค่ทับเดียวที่ทำงานได้นะ ทำงานได้ทุกอย่างเลย แต่ทำงานได้เฉพาะทับเดียว อันนี้นะ วิธีที่สาม น่าจะหมดแค่นี้แล้วแหละ โอเค จบแค่นี้นะ